สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงคลิปและคลิปนี้ เราจะมาส่องวิบากกรรมนะคะ ของคนที่เคยคิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ เมื่อเขาหมดบุญกุศลที่หนุนนำชะตาชีวิตของเขาแล้ว เขาจะต้องเจอวิบากกรรมเรื่องอะไรบ้าง ต่อจากนี้เป็นต้นไป สมบัติพลังงานของคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตา นะคะ ด้วยการกด subscribe และแชร์ นึกถึงใบหน้าของคนที่เราอยากจะรู้เรื่องราวของเขา วิบากกรรมของเขานะคะ ฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทาง หรือว่าฟังแล้ว <laughs> อาจจะมีจิตที่เมตตานะคะ ไปบอกเขาก็ได้เนาะ ใครที่แบบฟังแล้วสงสารเขาเนาะ ไปบอกเขาไม่ให้ เกิดเหตุการณ์เกิดเรื่องราวที่ไม่ดีได้นะคะ ซันคนที่เกิดในวันอาทิตย์ธาตุไฟ อะคอเรียสราศีกุมธาตุลม พลูโตธาตุลม มิถุนตุลกุม แอริสราศีเมษธาตุไฟ ยูเรนัสธาตุลม มิถุนตุลกุม มูนราศีมีน ราศีกรกฎ แคนเซอร์ราศีกรกฎธาตุน้ำ เอิร์ธธาตุดิน พฤษภกันย์มังกรตัวเลข วันที่เกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณ และคนที่คิดร้ายกับคุณมี สิบสาม ยี่สิบ สิบเอ็ด สิบสี่ สี่ ยี่สิบสอง หนึ่ง และ ยี่สิบหก นะคะ พลังงานของคนที่ คิดร้ายหรือว่าเคยทำไม่ดีกับคุณนะคะ คุณและเขา เคยทำอะไรร่วมกันนะคะ เคยมีในเรื่องของการกระทำนะคะ ที่เขาเคยทำร้ายคุณเรื่องอะไรมาดูซิ คนที่คิดร้ายแล้วก็ทำไม่ดีกับคุณนะคะ มีวิบากกรรมอะไรร่วมกัน คลิปมันดำไม่ใช่คลิปพลังงานส่วนตัวนะคะ ฟังเพื่อเป็นแกนนำทางเป็นแนวทาง สามดาบนะคะ เป็นพลังงานที่แน่นอนนะคะ ไม่ว่าการกระทำคำพูดของเขาทำให้ตัวของคุณเนี่ยเจ็บปวดเสียใจมากๆนะคะ เป็นในเรื่องของ มีพลังงานของการเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะ การดูแลเอาใจใส่ การช่วยเหลือค้ำจุนกันในเรื่องของการเงิน นะคะ แล้วก็เป็นในเรื่องของ The Judgment นี่นะ เป็นเจ้ากรรมนายเวรที่จะต้องมาเจอกันหลีกหนีไม่พ้นเลย นะคะ ต้องเป็นคนในครอบครัวเดียวกัน ต้องเป็นคนที่รู้จักกันนะคะ มีในเรื่องของเผ่าพันธุ์เข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วก็มีในเรื่องของการกระทำที่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะ หักหลังไม่ซื่อสัตย์นอกใจ นะ แล้วก็สร้างในเรื่องของ ความเสียหายชื่อเสียงนะคะ เจ็บปวด นะสิบดาบเนี่ยคือเจ็บมากนะคะก็เป็นในเรื่องของความทุกข์ใจความไม่สบายใจการโกหกการคดโกง การเอารัดเอาเปรียบการหักหลังการไม่ซื่อสัตย์ในเรื่องของความรัก นะคะแล้วก็ ทะเลาะกัน นะมีปัญหากัน นะบุคคลรอบข้างสังคมรอบข้าง นินทาใส่ร้ายป้ายสีนะคะเนี่ยเป็นผลของการที่แบบเออ การงานก็คือแบบมีผลกระทบแน่ๆ นะการเงินก็คือเหมือนกับว่าจะต้องลำบากตรากตรำนะคะหาเลี้ยงดูบางคนท่านก็เป็นพนักงานของพ่อม่ายแม่ม่ายนะที่จะต้องดูแลบุตรหลังจากที่มีการเลิกรากันไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลังจากที่ คนที่คิดร้ายกับคุณหรือว่าทำร้ายคุณเขาหมดบุญกุศลหนุนนำชะตาชีวิตของเขาแล้วเขาจะได้พบเจอวิบากกรรมเรื่องอะไรบ้างนะมาดูกัน สิ่งที่คนที่คิดร้ายกับคุณทำร้ายคุณนะคะเมื่อบุญกุศล ที่เขาเคยสร้างไว้ในอดีต นะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมันหมดลง เขาจะต้องเจอวิบากกรรมเรื่องอะไรมาดูมาส่องกรรมเขา สิ่งที่เขาจะต้องเจอนะคะ ผลกรรมที่เขาจะต้องเจอ กรรมก็เกิดมาจากการกระทำของเขา สี่คทา ตัวของเขาอาจจะมีการแต่งงานมีครอบครัวใหม่ นะคะครอบครัวใหม่ ซึ่งมีในเรื่องของความรัก รักกันมากนะคะเขาก็คิดว่าคนที่เขาเลือกแต่งงานคนที่เขาเลือกรัก เลือกใช้ชีวิตคู่ นะมันเหมือนกับจะทำให้ตัวของเขาเนี่ยเหมือนได้รู้ได้เห็นอะไรบางสิ่งบางอย่าง แล้วตัวของเขาเนี่ยพยายามที่จะหนีพยายามที่จะเดินออกมาเพราะว่ารู้สึกว่า เอ่อคนที่เขาเลือกรัก นะเลือกใช้ชีวิตคู่เนี่ย หาผลประโยชน์จากเขานะคะในเรื่องของการเงินอ้าวถูกหลอกใช้ ในเรื่องของการที่จะให้เขา ไปช่วยเหลือในเรื่องของการเงินการลงทุนต่างๆนะคะเอออาจจะหลอกให้เขาไปช่วยสร้างบ้านซื้อบ้านซื้อรถซื้อทรัพย์สินเงินทองเป็นชื่อของเออผู้หญิงคนนั้นคนเดียวก็ได้นะถ้าคุณมีสามีมีคนรักที่แบบ เขาหักหลังคุณนะเขาจะถูกผู้หญิงคนนั้นผู้ชายคนนั้นหลอกให้ไปลงทุน แล้วก็นะคะเสียผลประโยชน์นะคะเหมือนเสียเงินเสียทองไปอ่ะกับคู่รักกับคนรักที่เขาเลือกนะคะแล้วเขาพยายามที่จะตัดสินใจที่แบบจะปลีกตัวออกมาจะเดินหนีออกมา แต่หนีไม่พ้นนะคะหลบหนีไม่ได้คืออัดอั้นตันใจทุกข์ทรมานใจมากๆณตอนนี้เวลานี้ และนะคะเมื่อเขาหมดบุญกุศล นะคะคนที่คิดร้ายทำร้ายคุณในเรื่องของอาชีพการงานไม่ว่าเขาจะทำธุรกิจการงานอะไร นะคะมันเหมือนกับว่ามีอุปสรรค มีปัญหา มีคู่แข่ง มีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือ หรือว่าเพื่อนร่วมงานที่เคยสนับสนุนช่วยเหลือ หรือว่าเข้าข้างเขา ต่างคนก็ต่างนายหนีกันไปหมดเลยนะคะ รู้สึกว่าไม่มีใครช่วยเหลือเขาและ ไม่มีใครเข้าข้างเขาแหละ ผู้ใหญ่ไม่เห็นความสำคัญนะคะ เรียกได้ว่าเอ่อการงานเนี่ยคือแบบ เอ่อไม่มีใคร สนับสนุนเขานะ ตำแหน่งหน้าที่การงานเสื่อมเสียนะคะ ถ้าบอกว่าเขาจะได้เลื่อนขั้นได้เลื่อนตำแหน่ง หัวหน้างานนะคะ จะสัญญาว่าจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีผลงาน แต่ ไม่ได้เลื่อนขั้นไม่ได้เลื่อนตำแหน่งถูกหลอกใช้ค่ะ เขาจะถูกหัวหน้างานถูกเพื่อนร่วมงานหลอกใช้ หลอกหาผลประโยชน์ในตำแหน่งหน้าที่การงานของเขา และเขาไม่ได้โอกาสในการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ นี่คือสิ่งที่เขาจะได้รับ เขาถูกหักหลังเหมือนกันนะคะ และสิ่งที่เขาจะได้รับ เมื่อเขาหมดบุญกุศลหนุนนำชะตาชีวิตของเขาครอบครัวหรือว่าคนที่เขาเลือกแต่งงานด้วย นะคะ ชีวิตครอบครัวของเขาจะมีปัญหา เขาจะได้รู้ได้รับทราบนะคะ ปัญหาที่มันเกิดขึ้น เหมือนคนรักของเขา คนในครอบครัวของเขาจะยัดเยียดปัญหาบางอย่างมาให้เขาแก้ไข ช่วยแก้ไข ช่วยเคลียร์ปัญหานะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะ เหมือนเขาจะเจอปัญหาที่แบบไม่ใช่ปัญหาของตัวเองนะ จะต้องไปเข้าไปเกี่ยวข้องกับนะการคลี่คลายปัญหาการเงินของคนอื่นๆ ปัญหาเรื่องราวของคนอื่นๆ ไปไกลเกลี่ยนะ ต้องเสื่อมเสียชื่อเสียงจากคนอื่นๆนะ มีความไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพัน แล้วทำให้การเงินของเขาพังเหมือนไปค้ำประกันเลยอะ่ะ เหมือนมีเหตุการณ์ที่เขาจะต้องไปช่วยเหลือ ไปช่วยค้ำประกันนะคะ แล้วคนคนนั้นอาจจะหนีในเรื่องของการรับผิดชอบนะ แล้วสุดท้ายแล้วเขาก็ต้อง เป็นผู้ที่จะต้องไปรับผิดชอบแทนอารมณ์นี้ มีผลเสียในเรื่องของการเงินและการงานนะคะ เหมือนเอาชื่อเสียงของตัวเองไปค้ำประกันแล้วคนคนนั้นนะคะ อาจจะหลบหนีก็ได้นะคะ นี่แหละทำให้ตัวของเขาเสื่อมเสียชื่อเสียงมาถึง มีผลกระทบมาถึงในเรื่องของชื่อเสียงการงานของเขา และบุญกุศล นะหมดลงคนคนนี้ที่เคยคิดร้ายทำไม่ดีกับคุณ จากที่เขานะสิ่งที่เขากลัว มันมีสิ่งที่เขากลัวด้วยแหละนะ อาจจะเป็นในเรื่องของการที่จะต้องไปจ่ายไปช่วยนะคะ เอาเงินของเขาเนี่ย เอาเงินส่วนตัวของเขา เงินเก็บเงินออมของเขาเนี่ยไปช่วยเหลือ นะคะ เอ่อ ญาติพ่อแม่พี่น้อง หรือว่า เอ่อ คนรักของเขา นะ ในรูปแบบของการที่แบบปฏิเสธไม่ได้ นะคะ คือจำเป็นต้องช่วย เพราะว่าตกลงปรงใจที่จะใช้ชีวิตคู่ หรือว่า เอ่อ ไปช่วยเหลือญาติของคนรักของเขาอะ ประมาณนี้ปฏิเสธไม่ได้นะคะ เป็นการช่วยเหลือที่ปฏิเสธไม่ได้ นะ แล้วก็เหมือนกับจะต้องสูญเงิน นะ ที่นำไปไว้ใช้จ่ายในอนาคตประมาณนี้ เหมือนเขาคิดอยากจะลงทุน แต่บังเอิญนะ มีเหตุการที่แบบฉุกละหุกนะคะ เปลี่ยนไปทำให้ตัวของเขาเนี่ยต้องนำเงินที่คิดอยากจะลงทุนไปช่วยเหลือคนนะคะ แล้วการงานของเขาก็เลยต้องหยุดชะงักลงนะคะ ในสิ่งที่เขาคิดอยากจะทำ เหมือนจะต้องไปช่วยเหลือคนอื่นอ่ะ ไม่ใช่เรื่องของตัวเอง แล้วสุดท้ายแล้ว เอ่อ ตัวเงินตรงนั้นก็สูญหายไปนะคะ ไม่ได้ทำอะไรเลย การงานก็หยุดชะงัก และ บุญกุศลนะ เมื่อคนที่คิดร้ายของคุณเนี่ย เขาหมดบุญนะ หมดวาสนา นะคะ ในเรื่องของสิ่งที่เขาเหมือนกับเรียกว่าอาจจะเป็นโรคเก่าก็ได้ โรคที่เขาเคยตรวจเจอ นะคะ แล้วก็มันกลับมา มันน่าที่จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง อาจเป็นโรคประจำตัวก็ได้นะ ที่เคยตรวจเจอแล้วคิดว่ามันหายไปแล้ว เออ นะ เป็นโรคร้ายแรงด้วย นะ หรือว่า เออ หมายกำหนดการเดินทางในอดีตนะคะ ที่แบบอาจจะถูกโยกย้ายเปลี่ยนแปลงก็ได้ นะคะ เหมือนหยุดชะงักไป แต่ตอนนี้เขาต้อง นะคะ รื้อฟื้นกลับมาใหม่นะ เป็นทั้งโรคประจำตัว เป็นทั้งหมายกำหนดที่จะต้องเดินทางนะคะ คิดว่าจะไม่ได้ไปละ แต่สุดท้ายต้องไปนะ ไม่มีใครไปแทนเขา นะคะ ต้องเดินทาง ไปต่างถิ่นต่างแดนนะ โดยที่เขาไม่อยากจะไป หรือว่ามีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ตำแหน่งหน้าที่การงาน นะคะ เออ เขาจะได้เปลี่ยนแปลงที่ทำงานนะคะ ในสิ่งที่เขากลัวนะ หรือว่าอาจจะเป็นโรคก็ได้นะคะ โรคที่เขาเคยตรวจเจอแล้วคิดว่าเหมือนรักษาไปแล้วมันหายไปแล้ว มันก็กลับมาอีกนะคะ อืม มีโรคประจำตัวนะคะ และ สิ่งที่นะคะ จะเกิดขึ้นหลังจากที่คนที่คิดร้ายกับคุณหมดเวรหมดกรรมนะคะ เป็นในเรื่องของ ความเจ็บปวดความทุกข์ใจปัญหา นะคะ อาจจะเป็นสภาวะสังคมบุคคลรอบข้าง ความเข้าใจผิดต่างๆนะคะ อาจจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นในเรื่องของเวรกรรมนี่แหละ สุดท้ายแล้วเนี่ย เวรกรรมที่เขาจะต้องเจออ่ะ เขาหลีกหนีไม่พ้นเลยนะ เขาไม่สามารถที่จะ กลับมาใช้ชีวิตที่ สงบสุขหรือว่ามีความสุขได้ มีแต่ปัญหาเข้ามาทุกๆวันให้เขาแก้ ปัญหาเพื่อนร่วมงานปัญหาสังคมรอบข้าง นะคะ เนี่ย The Judgment เป็นในเรื่องของเวรกรรมนะ ชีวิตของเขาจะไม่ได้รับความสงบสุขนะ เขาจะแบบเครียด เขาจะหงุดหงิดทั้งวันนะ กับงานกับคน กับบุคคลรอบข้างนะ เขาจะต้องไป เอ่อ เอาตัวของเขาเนี่ยไปคลี่คลายไปแก้ปัญหานะ ของคนอื่นๆนะคะ ไม่มีทางที่จะได้ใช้ชีวิตที่สงบสุขอะ เป็นคนที่แบบอารมณ์หงุดหงิดง่าย อารมณ์เครียดโกรธโมโหง่ายด้วยนะคะ เป็นคนขี้หงุดหงิดไปเลยทีเดียว เป็นคนเจ้าอารมณ์ไปเลยทีเดียว และ คนที่คิดร้ายกับคุณนะคะ กำลังจะหมดบุญกุศล อาจจะเป็นในเรื่องของ การที่ตัวของเขาเนี่ย น่าที่จะมีโอกาสเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะ แต่เหมือนเขากลัวเลยอะ ถ้าหากเขาเป็นพลังงานของคนโสดนะคะ หรือว่าคนที่เหมือนกับจะเจอเนื้อคู่เจอคนรัก ที่ดี แต่นะคะ มันเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีการคบหาดูใจกันมานานแล้ว แต่สุดท้ายมันไปต่อกันไม่ได้ มันก็ต้องจบลง เหมือนเขาเลือกไม่ได้อะ เลือกที่จะเริ่มต้นใหม่กับคนรักใหม่ของเขาไม่ได้ ถ้าเขาเป็นคนโสด แต่ถ้าเขามีแฟนมีคนรักอยู่แล้ว คนรักที่เขาเลือกคือเขา เขา รู้สึกอึดอัด นะ รู้สึกอึดอัดกับคนรักคนนี้ คือเขาพยายามที่จะเหมือนกับ มองหาความสุขนะ การใช้ชีวิตคู่กับคนรักของเขาคนนี้ให้ได้ แต่รู้สึกว่ายิ่งอยู่ไปยิ่งอึดอัด ยิ่งอยู่ไปยิ่งไม่มีความสุข แต่ก็จำเป็นต้องอยู่นะคะ หนีไม่พ้น อาจจะเป็นคู่กรรมก็ได้นะ ที่เหมือนกับว่า เออ ทำอะไรก็ไม่ได้ กระดุกกระดิกไปไหนก็ไม่ได้ เข้าสังคมมีเพื่อนก็ไม่ได้นะ คนรักของเขาคือแบบคอยบังคับคอยบงการชีวิตของเขา จนทำให้เขาไม่มีความสุขกับการมีชีวิตคู่นะคะ และบุญกุศลนะคะ ของ คนคนนี้ คนที่คิดร้ายกับคุณ The Devil in Reverse เป็นพลังงานของตัวของเขาเนี่ยหนีไม่พ้นเลย เป็นในเรื่องของ กฎหมายข้อบังคับ นะคะ ในสิ่งที่เขาอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการก็ได้ เขาคิดว่าตัวของเขาเนี่ยไม่ได้ทำผิดกฎหมายนะคะ เขาป้องกันดีแล้ว เขารู้กฎหมายทุกอย่างแล้วนะ เขาเรียนรู้มาหมดทุกอย่างแล้ว แต่ นะคะ ในด้านมืดของกฎหมาย กฎหมายนะ ก็สามารถที่จะจัดการ นะคะ การวางแผนของเขา นะ คือเขาอาจจะเหมือนกับชะล่าใจหรือว่าผิดพลาดไปอะไรบางอย่างนะ กฎหมายก็มีในเรื่องของการที่แบบเรียกว่า เออ บทลงโทษอะไรบางอย่างนะคะ มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี นะคะ มันมีการผิดพลาดในเรื่องของการทำงาน หรือว่ารู้เท่าไม่ถึงการของกฎหมายนะ สิ่งที่เขาใช้เหมือนกับมาบังคับคุณ หรือว่าการตัดสินใจของเขาที่เหมือนกับชะล่าใจอะนะเหมือนเอาชนะคุณได้แต่สุดท้ายแล้วมันเหมือนกับเป็นอะไรที่ไม่สามารถที่จะผูกมัดคุณได้อีกอะนะเหมือนกฎหมายข้อนั้นที่เขาใช้มาตัดสินคุณใช้มาบังคับคุณแล้วมัน กลับพลิกนะคะหน้ามือเป็นหลังมือเลยมันกลับกลายที่แบบกลับไป เอาผิดเขา นะเป็นข้อมัดตัวของเขาเลยอะนะคะเรียกว่าขว้างงูไม่พ้นคอ นะคะนี่แหละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเขาโดยเขาชะล่าใจโดยเขาใช้เขาคิดว่าเขาทำถูกต้องแล้วหรือว่าเอ่อทำสิ่งที่มันถูกต้องแล้วแต่มันก็มีในเรื่องของการที่แบบ มันมีช่องโหว่ของกฎหมายตรงนั้น มันมีช่องโหว่ของการตัดสินใจตรงนั้นอยู่นะงานที่เขาทำเนี่ยมันผิดพลาดทำให้ตัวของเขาเนี่ยไม่ได้รับผลประโยชน์หรือว่าไม่ได้รับเงินทองไม่ได้รับกำไรที่เขารอคอยนะคะเนี่ยนะคะสุดท้ายแล้วเขาก็เจอในเรื่องของ ความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขานะ นี่แหละคือในเรื่องของบุญกุศล ของคนที่คิดร้ายกับคุณนะคะเขาคิดว่าเขารอดทุกสิ่งทุกอย่างเขาจะไม่ได้เจอในเรื่องของเอ่อวิบากกรรมเลยนะคะแต่สุดท้ายแล้วเขาก็ต้องเจอวิบากกรรมในเรื่องของการกระทำของเขาในเรื่องของคำพูดของเขาในเรื่องของสิ่งที่เขาสื่อออกมามันเป็นเหมือนกับเรียกว่า เออคำพูดที่ เป็นคำพูดที่ สร้างความเดือดร้อนให้กับเขาทีหลังนั่นเองนะคะสุดท้ายแล้วมันก็มีคนที่แบบสามารถที่จะ ลงโทษเขาได้จัดการเขาได้นั่นเองนะคะหนีไม่พ้นหรอกวิบากกรรมอะนะคะสิ่งใดที่ทำไม่ดีไว้คิดไม่ดีไว้ต่อคนอื่นนะคะสุดท้ายแล้วมันก็ ส่งผลทำให้ตัวของเขาเนี่ยได้รับผลของการกระทำอยู่ดี นะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางขอบคุณทุกการติดตามค่ะ